ไอ้ตัวเนี้ยค่ะสวย
หนูค่อยๆลูกเดี๋ยวร่วง
ลงไปแล้วปลาครับ
โอ้โห
โดนตอดหมดเลย
ปุ๊บก็
รู้จักไหมคำว่าโดนตอดอ่ะ รู้จักไหมลูก
แล้วนะ
มีกรงมาด้วย
เอามาให้พ่อ
อุ้ยปลาคาร์ฟ
ฉี่ก่อนฉี่ก่อน
ปลาคาร์ฟจริงด้วยอ่ะ
ระวังยุงกัด
ใช่
เนี่ยยุงมันมาแล้วนะพี่ฟ้า
นี่มันเล่นโยนไปทั้งแผงเลยอย่าเลี้ยงนกนะนกมัน
<laughs>
มีปัญหานำ
เอ้านั่น
ไอ้เขาเรียกว่าไข้สมอง
น้องพี่มันใหญ่ไป
น้อง
อักเสบ
ลูก
พีหนูว่าไปขโมยกับพี่ทีมา
ไอ้ตึกสีส้มสวยจัง
ไม่สนุกเลยอ่ะให้เยอะๆอย่างเงี้ยไม่สนุก
เอ๊ะ ว่าไง
หนูเดินเข้ามาข้างในดูครับ
มา
เสร็จแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โหเร็วจังเลย
เล่นโยนเป็นชิ้น
ไป
ไปกินแล้วเหรอปอไปกินแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอนานเลย
ใช่
ไม่ <laughs> ค่อยได้มาเลย
เอาไฟก่อนสีตรงนี้ไฟเป็นเลย
ไปไหนทางนี้
อย่าไปยุ่งกับนกเขา
ทางนี้ครับ
เดี๋ยวนี้นกพิราบนี่มันไม่กลัวคนอ่ะ
เดินเล่นไหมลูกไป
ดูแมงปอนู่นแมงปอเยอะเลย
ไม่เลยค่ะแต่ว่าสีเนี้ยมันสวย
ที่ต้องให้อาหาร
มีคนเมนมาว่าเสียงค่ะพ่อหมายถึงยังไงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่หรอกพวกนี้
เสียงปิดเหรอไม่น่านะ
เอ๊ะระวัง
สวัสดีทุกคน
อย่าวิ่งไปไหน
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวถูกจับไปหรอก
ว่าเขาจะให้หนูเดินข้างนี้ไปเลยเนี่ย
ไปเดินเล่นกันดีกว่า บ๊ายบาย
โบอิง
โบอิง
โอ้
ไม่ลูกไม่กระโจนโบอิงไม่เอาโบนั่งรอ
นึกว่าแอร์บัส
<laughs>
แต่ว่า พ่อชื่ออโปโล
เห็นไหมหมาพูดปุ๊บเขานั่งปั๊บเลย
พอชื่ออพอลโล
แล้วใครพูด
ลูกเราเหรอ
<laughs> จะเทียบกับลูกเราเหรอ
ใช่เทียบกัน ไม่หรอกหมาเขาเก่งกว่าคน
น้องพีนั่งสิวิ่งไปนู่นแล้ว
ใช่ไหมหมาเขาเก่ง
ไป โรงเรียน4 เดือนค่ะกลับมาเหมือนเดิม
ไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ไปโรงเรียน4 เดือนคืออยู่ที่นั่นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ให้มาเยี่ยมบ้านอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับไป ถ้าอยู่กับครูครูบอกเลยทำหมดนะ มาที่บ้านก็รอหมอบรอคอยนั่งลงสวัสดี
แหม
สวัสดี สวัสดีครับ
ต้องเอามือให้เขาได้ป่ะคะ
ความก่อน ใช่ใช่ก็ต้องสองที่ทำไมคะ คนต้นเกตค่ะ ชอบจับจิ้งจก
อ้าว เลี้ยงไง
ต้องปิดไฟค่ะลงรถต้องปิดไฟไม่งั้นรถนายหนูรถเบนซ์สีดำอ่ะเป็นรอยค่ะสีขาวก็เป็นรอย
อ๋อนางตะกุยจิ้งจกใช่ไหม
ชอบไล่ล่าค่ะ
ไล่ล่าจิ้งจก
อ้าว
ไล่ล่า
แบบไทย
รถนายมากกว่ามั้ง
ทิ้งผัวไปเลย
อันนี้คุณยายไหมคะ
เลี้ยงหมา
อะไร
เอาไว้ที่ไง
มัน
พูดเลย
เขาบอกว่าเขาจะจับจิ้งจก
ชอบจับจิ้งจก
<laughs> เมื่อเช้าจับได้นะตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
น้องพี่เห็น
เหรอ
อุ้ยจิ้งจกไอเดินผ่านไปละ
แต่น้อง พี่ตามดีตลอดเลยเนาะ
น้องพี่ตาดี
วันก่อนก็เห็นจิ้งจก
เนี่ยฝนตกไม่กี่วันเนี่ยหญ้าเนี่ยเขียวปืดเลยขึ้นมาเยอะ
อ๋อแมลงปอเด็กเจอแมลงปอ
น้องพีช่างสังเกต
มีช่วงหนึ่งเนี่ย
นี่ หมามีตรงนี้อีกนะ
ตายหมด
นี่หมาตัวเล็กๆ
Dragonfly
เยอะเลยเห็นปะ